ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญ5บาทนะครับเหรียญ5บาท กษัตริย์หมุนเวียนนะครับชนิดราคา5บาทนะครับปีพ.ศ. 2500นะครับ53นะครับ ไม่ผ่านการใช้งานของ UNC นะครับ หายากมากแล้วนะครับ ก็เหรียญนี้ก็ติดอันดับ ต้นๆหน่อยนะครับอันดับที่3นะครับ ราคายังแรงอยู่นะครับน่าจะสะสมยิ่งนักนะครับ เหรียญ5บาทเป็นเหรียญของสกุลเงินบาทที่ใช้ในประเทศไทยนะครับหน้าเหรียญนะครับเป็นภาพ พระบรมฉายาลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับครับมาดูด้านหลังกันนะครับขออนุญาตนะครับ มาดูด้านหลังกันสักนิดนึง นะครับ ของสิ่งครับ เงินแท้นะครับปีพ.ศ. 2553นะครับ ครับมาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังเป็นภาพของพระอุโบสถ นะครับวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ แล้วก็ วันที่ประกาศออกใช้ครั้งแรกนะครับในปีพ.ศ. 2531 นะครับ ขนาด เส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ24มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่6กรัมนะครับ <coughs> ครับทำไมถึงมารีวิวเหรียญ5บาทนะครับ วันนี้ก็คือ เหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2553 นี้นะครับ ราคาค่อนข้างที่จะติดอันดับนะครับก็คือราคาค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ สูงจากหน้าเหรียญเป็นหลายเท่านะครับก็เลยได้นำมารีวิวให้พี่ๆน้องๆถ้าเจอนะครับ ควรเก็บสะสมไว้นะครับผมว่าได้สัก 10-20 เหรียญนี่ก็ น่าจะได้หลายหมื่นนะครับ หรือว่าณตอนนี้นะครับตามเพจถ้าเป็นเพจดังๆหน่อยนะครับก็จะมีราคาเหรียญ5บาทนะครับปีพ.ศ. 2553 นี้นะครับ ราคาดัก 9,000 นะครับ ไม่ใช่ถูกๆนะครับ <coughs> แต่ถ้าตามเพจ ที่ มีในลักษณะคือการ ผูกขายตายตัวหน่อยก็จะอยู่ที่ราคานะครับ190 บาทนะครับ ก็แล้วแต่แต่ละเพจนะครับที่เขาลงกันนะครับ ถ้าในหนังสือก็ จะขึ้นมาอยู่ที่250 บาทก็แล้วแต่นะครับ มันได้หลายสำนักนะครับ ที่เขาประกาศรับซื้อเขาประกาศขายกันนะครับเพราะว่า สกุลเงินบาทแล้วสกุลเงินเนี่ยนะครับมัน ราคามันไม่ตายตัวครับ ช่วงไหนที่ กำลังเล่นกันหน่อยนะครับดูแล้ว ลวดลายนะครับดูลวดลายดูแล้วหายากหน่อยนะครับมันก็จะ เพิ่มโดย ในช่วงเวลานั้นๆเกิดขึ้นทันทีนะครับอันนี้ก็คือเกี่ยวกับเงินนะครับมันก็จะขึ้นอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็หลายๆคนนะครับที่ค้าเกี่ยวกับ เงินผมว่าก็ ตั้งตัวได้หลายคนอยู่นะ ครับ จากพนักงานก็กลายเป็นเสี่ยก็หลายคนอยู่นะครับ หรือกลายเป็นเถ้าแก่ก็หลายคนอยู่ก็ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ใครทำก่อนนะครับ ก็มีโอกาสรวยก่อนนะครับ ใครทำทีหลังก็ มีโอกาสรวยทีหลังเหมือนกันนะครับจับพลัดจับผลูก็ โดนสักเหรียญหนึ่งเข้ามานี่ก็ตั้งตัวได้เหมือนกันนะครับ ครับนี่แหละครับพี่ๆน้องๆที่หนุน Channel มารีวิวให้เพื่อ เป็นขวัญกำลังใจแล้วก็ เป็นสิ่งที่เราแบบ ไปซื้อของนะครับ โดยที่เราไม่ตั้งใจว่า จะได้มันมาบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคือเขาทอนมาปั๊บเนี่ยคนที่เขา ขายของเนี่ยเขาไม่ได้ไปสังเกตในเรื่องของ ตัวเงินว่า อันนี้มีมูลค่าเท่าไหร่เขาจะแค่ว่าอยู่หน้าเหรียญนะครับ บาทหนึ่งก็คือบาทหนึ่ง5บาทก็คือ5บาทนะครับ มันจะต่างกันกับ นักสะสมนะครับ ก็จะต่างกันตรงที่ทางนี้ถ้าเจอปั๊บก็ดูแล้วปีพศนี้นะครับ มีรอยตำหนิอะไรบ้างนะครับ จุดเด่นของปีพศนี้คืออะไรเงี้ยนะครับ มันก็ราคามันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ คืออันนี้คือในวงการ นัก เล่นเหรียญนะครับ หรือว่านักสะสมเงินนะครับ ครับ ก็ฝากเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อให้พี่ๆน้องๆนะครับ คนที่เริ่มเก็บสะสมก็เริ่มได้แล้วครับเพราะ หลังโควิด หายไปนะครับ สกุลเงินนี่แหละครับจะมาก่อนนะครับ รับรองว่าเทขายกัน กระหน่ำนะครับพ่อค้ารับซื้อกินกำไรกันอยู่แล้วนะครับ ครับ ก็ฝากกดกระดิ่งให้หนุน Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ